ชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับ โอ้โห ขอปรบมือนิดนึงขอปรบมือนิดนึง โอ้โหอย่างนี้เลย ใจเย็นครับใจเย็นครับ นั่งเหยียดขาตรงเป็นยังไงครับก็คงจะไม่ได้เหยียดอะไรกันขนาดนี้แต่ว่าคล้ายๆกับนอนนะครับ เหยียดแบบนอนนะครับ ประมาณนี้ใช่ครับสบายไหมครับเรานั่งนี้ แต่ลองนึกว่ายืนนั่งอยู่ข้างบนเวทีสิครับ ดูไม่ดีนะครับใครเคยไปงานไหว้ครูบ้าง รุ่นนี้แล้ว นะจะเห็นคุณครูเป็นไงครับนั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับถัดไปครับท่าที่ไม่ควรนั่งขัดสมาธิเป็นไงครับ ไม่ใช่ นั่งขัดสมาธิแปลว่านั่งแบบนี้แต่ว่าเอาขาไขว้กัน สบายไหมครับ นั่งสบายนะ แต่ ดูไม่งามถ้าเราเป็นผู้ที่อยู่บนเวที นะฮะ รับรองว่าท่านจะไม่เห็นภาพการท่านั่งเหล่านี้ ของเหล่าบรรดาผู้นำโดยเด็ดขาด นะครับ นั่งแบะขาเป็นไงโอ้โหผู้ชายนี้ ผู้หญิงไม่เท่าไหร่ผู้ชายอันรบกวนนิดนึงครับนั่งแบะขา นะนั่งแบบนี้นั่งแบะเข้าไป นะแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเนาะไม่รู้จะแบะอะไรกันนักกันหนา เรา ยังสงสัยอยู่เลย นั่งสั่นขา โอ้โหนี่ชอบท่านี้เป็นไง ช่วยผ่อนคลายด้วยในตัวนะ ช่วยผ่อนคลายในตัวนะนั่งสั่นขามีใครไม่เคยนั่งสั่นขาบ้าง ทุกคนน่ะผมก็เป็น นะแต่เราต้องฝึกนะครับเราต้องฝึก นั่งกลางขาเป็นไงครับ นั่งแบะขาคือเมื่อสักครู่นี้ กับนั่งกลางขาเนี่ย มากเราจะเหยียดขาด้วยครับเหยียดขาด้วยสองข้างนะครับ แบบสบายสบายชิวๆนะ อีกท่าหนึ่ง นั่งหุบขาข้างเหยียดขาข้างเป็นไงครับ แบบนั้นแหละ คือท่านั่งทั้งหมดเป็นท่านั่งที่นั่งแล้วสบาย เป็นท่านั่งที่เรานั่งอยู่กันเป็นประจำเป็นท่านั่งที่เรานั่งจนชิน นะครับเป็นท่านั่งแบบชินมากเลยแต่ไม่เหมาะที่จะเป็นท่านั่งบนไหน บนเวที นะครับ เมื่อกี้บนเวทีเรานั่งแบบไหนบ้างครับ ลองนั่งไขว่ห้างดู ก็ประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างก่อนแล้วถ้านั่งไม่ได้จริงทำไงครับเราก็นั่ง อาจจะไม่ต้องชิดมากก็ได้ครับ ประมาณนี้กำลังดี นะครับเขาเรียกว่าสงบ แบะมากไปก็ไม่ดี นะประมาณนี้กำลังดีแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าถ้าเป็นกระโปรงแน่นอนต้องชิด นะครับเป็นกระโปรงชิดนิดนึงนะครับ แต่พอดีนี่ใส่กางเกงนะ เพราะ <coughs> ลองใครเคยเห็นนายกนั่งบ้าง เวลาเราดูหนัง ดูข่าว เคยเห็นไหมครับ นั่งเป็นไง เข่าชิดเพราะว่าใส่ กระโปรงบางครั้งก็ยังมีต้องเป็นนั่งไงครับต้องมีขาเอียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับนั่งแบบ ขาเข้านิดนึงครับเข้านิดนึง เข้าข้างหนึ่งนิดนึงครับโอเค ก็เป็นท่านั่งที่ สง่าด้วยนะครับ ฝึกยากนิดนึงแต่เราทำได้นะครับไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก ว่าไหน อ๋อ คืออย่างนี้ เดี๋ยวจะบอกงี้ถ้าเกิดว่าโพเดียมเราเนี่ยครับมันมีผ้ามีอะไรบังเนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะนั่งแบบตามที่เราต้องการได้ไหมคำตอบคือได้แต่ ท่านจะติด หมายความว่า ถูกต้อง ติดจนเป็นนิสัยโอ้ <laughs> นะก็ อะไรที่ติดเป็นนิสัยแล้วบางทีก็ยิ่งแก้ยากนะครับและที่สำคัญท่านจะเป็นมือโปรได้ยากขึ้น เพราะท่านจะหาจุดเลี่ยง จุดในการเลี่ยงอ๋อมีตรงนี้บังนี่เอ้ยตรงนี้ได้นี่ นะ สีหน้าแววตาในการนำเสนอ ตอนท่านนำเสนอนะครับท่านใดที่นำเสนอเนี่ยถามตัวเองนิดนึงตอนนำเสนอเนี่ยสีหน้าแววตาเป็นไง กลุ่มนี้ครับ สีหน้าแววตาเป็นไงครับตอนนำเสนอ